สวัสดีเด้อค่ะพี่น้อง พบพ้อพี่น้องทางช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยค่ะพี่น้องคะ เช้าเช้าเวลากาแฟมานั่งเว้าแวะแวะกับพี่น้องคือเก่า หยิบยกประเด็นดังที่สังคมสนใจเอามาวิเคราะห์วิจารณ์นำเสนอขยาย ตามสไตล์มาดามหน่อยนะจ๊ะ ตามสไตล์มาดามหน่อยนะจ๊ะ นะจ๊ะ อ่ะ ติดตามกันค่ะพี่น้องคะ ก็ยังเป็นข่าวที่พอได้อยู่อย่างนั้นแล้วกันนะคะ อันนี้ก็ป้าอีกแล้ว ตามที่ขึ้นหัวข้อนั่นแหละ ป้าอีกแล้วนะคะ อ่ะ ป้าอะไรยังไงหมายถึงใคร เพราะหม่อมแม่เอง หม่อมแม่เองก็อีป้า อีป้าเหมือนกันอะนะคะ อ่ะ แตกต่างป้าอย่างนั้นแล้วกัน ทางฝั่งนู้นก็ป้า ทางฝั่งนี้ก็ป้า แต่วันนี้จะพูดถึงป้าอะไร ป้าสี่กอแล้วกันนะคะ ป้าออ่าง ป้าออ่าง พี่สาวของมิสเตอร์ทรายโพนนั่นน่ะพี่น้องนะ อ่ะ เอาอย่างนี้แล้วกันนะเนาะ ป้าออ่าง อ่ะ เหตุการณ์นี้มีตัวละครสามสี่ตัวแล้วกัน ก็คือคำว่าป้านี่ก็คือป้าออ่าง แล้วก็ป้าลุง สส เอางี้แล้วกัน มาดามหน่อยใช้คำว่า สส นะ แล้วก็ป้าตัวจริงที่รู้กันทั่วโลกนั่นก็คือป้าจำเลย ลุงจำเลย เอาอย่างนั้นแล้วกันนะคะ มันจะได้ไม่ต้องไปเกี่ยวข้องทำให้มีการติดลงติดเรื่องอะไรอย่างไรนะคะ พี่น้องคะ อันนี้ละไว้ในฐานเข้าใจ ก็มีป้าออ่าง ป้าลุง สส แล้วก็ป้าลุงคนที่เป็นจำเลย เอางี้แล้วกันนะพี่น้องนะ อ่ะ พูดถึงสามกรณี สามฝ่าย สามสิ่ง สามฝ่าย ซึ่งเป็นเครือญาตินั่นแหละค่ะ เพราะว่ากับการที่มาดามหน่อยขึ้นหัวข้อแบบนี้ ป้าอีกแล้ว อิจฉาเป็นเหตุสังเกตได้ ไม่นานแตกแน่นอนนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ เริ่มแฉแล้ว แล้วก็รอคลิปเด็ด อ่ะ คำว่ารอคลิปเด็ดนี่ก็คือป้าออ่างบอกว่าเดี๋ยวจะแฉให้ฟัง รอสักครู่นะ รอสักพักนะ เดี๋ยวจะออกมาทำคลิปเด็ดๆ ให้พี่น้องประชาชนคนที่สงสัยว่ามีการแตกหักกันไหม มีการอิจฉาตาร้อนกันไหม นั่นแหละค่ะ มาดามหน่อยหยิบยกมาขยายก่อนที่จะมีคลิปเด็ดอย่างนั้นก็แล้วกันนั่นนะคะ เขาหาว่าป้าอิจฉา คนอย่างป้าหน้าอย่างนี้นะเหรอ เป็นคนอิจฉา ที่อิจฉาเขาทุกวันนี้ ในเนื้อหาของคลิปของป้าออ่างออกมาเล่าอะนะ แต่ตอนนี้ลบคลิปแล้วล่ะค่ะพี่น้องคะ เขาหาว่าป้าอิจฉาเป็นคนอย่างป้าหน้าตาแบบนี้นะเหรอ เป็นคนที่อิจฉา เอาพูดจริงๆนะ ที่จริงคนที่อยู่ในหน้ากล้อง หน้าม่านกับหลังม่านนี่มันไม่เหมือนกัน แต่ก่อนเขาไม่มีอะไร แต่พอเขาเข้าไปอยู่ในตรงนั้น ในตรงนั้นก็หมายถึงไปอยู่กับป้าลุงจำเลยนะคะ แต่ก่อนเขาไม่มีอะไร นี่พูดถึงว่าป้าลุง สส แต่ก่อนไม่มีอะไร แต่พอเข้าไปหา ลุงป้าทางจำเลยก็มีข้าวมีของมีนู่นมีนี่กลายเป็นวัวลืมตีนไป ขนาดนี้ไม่ได้อิจฉานะนี่ไม่ได้อิจฉานะนี่ แต่เขาพูดในคลิปนะคะพี่น้องคะแต่ก่อนเขาไม่มีอะไร แต่พอเข้าไปอยู่ตรงนั้นเขาก็มีเดี๋ยวก่อนจะเล่าให้ฟังนะ ดีๆ ทั้งนั้นหน้าด้านหน้าเบื้องหน้าเป็นอีกอย่าง เบื้องหลังเป็นอีกอย่าง นั่นคือสิ่งที่ป้าออ่างเล่าให้เราฟังนะคะ สาเหตุมันต้องมี มันต้องมีค่ะ เพราะว่ามีเยอะ แล้วก็อยากเล่าโอ้ยโอ้ยคอยอยากเว้านั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้จากป้านะคะ ป้าออ่างนะคะ ไม่ภูมิใจหรอกในการได้ของจากคนอื่นมา แต่ก่อนเขาก็ไม่มีอะไรจริง ๆ ตอนนี้มีอย่างที่เราเห็นกันมีบ้านทางจำเลยไปทำบ้านให้ป้าลุงซอซออย่างที่ว่านะพี่น้องเนาะมีบ้านใหม่มีทำยื่นนู่นนี่นี่ไปทำใหม่เอี่ยมเลย ก็เห็นในคลิปกันทุกคน แล้วก็มีการซื้อรถถงรถไถไปไถที่ถมนาอะไรอย่างไร แต่จะเป็นของใครอะไรอย่างไร ไม่มีใครฟันธงแต่ก็คือเห็นออกมาทางสื่อว่าไปทำให้ป้ากับลุงสอสอนั่น ไม่ทำไว้ว่าจะเป็นต่อเติมบ้านทำด้านหน้าด้านหลังนั่นครัวด้านหน้าหรือยื่นออกมา แล้วก็รถถงรถไถอะไรอย่างไร นั่นก็คือสิ่งของที่พอป้าออ่างเล่าให้ฟังเราก็เห็นนั่นแหละค่ะว่าเข้าไปอยู่กับป้าจำเลยไปอยู่ฝั่งจำเลยเข้าไปหาจำเลยตอนนั้นก็ได้ข้าวได้ของมันก็ตรงข้าม เพราะว่าป้าออ่างนี่ก็เข้าไปอยู่สีกอไปซักเสื้อผ้านู่นนี่นั่นไปช่วยอะไร แต่ก็ไม่ได้มีไม่ว่าจะเป็น FC ให้หรือไม่เป็นอะไรอย่างไรก็ไม่มี แสดงให้เราเห็นว่าเขาได้จากส่วนที่เขาเข้าไปใน กรณีเกี่ยวข้องกับจำเลย พี่น้องนี่แหละพี่น้องพี่น้องนี่นะ แล้วคราวนี้ก็คือป้าออ่างก็เลยมาบอกว่าไม่ภูมิใจหรอกได้ของจากคนอื่นมา แล้วแต่ก่อนเขาก็มีอะไรตอนนี้เขาก็จะมีบ้านมีรถมีรถไถอะไรยังไงก็ว่าไปนะคะ ก็คือเป็นการที่นอยตัวเองหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ไม่ได้อิสานะไม่ได้อิสานะนะป้ายืนยันว่าป้าไม่ได้อิสานะหน้าตาแบบนี้เหรอป้าอิสานั่นแหละคือป้าออ่างพูดออกมานะคะ เรื่องจริงอาจจะไม่หวานแหววเหมือนกับที่เห็น ป้าก็อยากจะพูดนะ มี FC ถามป้าบ่อยๆ มี FC ถามป้าบ่อยๆ อันนี้ก๊อปปี้คำพูดจากป้าออ่างมานะพี่น้องนะ มี FC ถามป้ามาบ่อยๆ เหมือนกันว่า เอ๊ะทำไมไม่เห็นเข้าไปช่วยนู่นช่วยนี่คนละไม้ละมือทำนู่นทำนี่บ้าง ก่อนหน้านั้นก็เห็นเข้าไปอยู่ พอตอนนี้เขาไปทำที่วังเยี่ยมนั่นน่ะก็ไม่เห็นไปช่วยนู่นช่วยนี่ป้าก็เลยตอบว่าป้าตัวคนเดียว ป้าก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากมายหรอกเพราะว่าป้าตัวคนเดียวอะไรอย่างไร แล้วก็ ป้าเข้าไปช่วยไม่ได้ประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องคะนี่คือเนื้อหาในสิ่งที่ป้าออ่างออกมาทำคลิป ในส่วนที่พยายามที่อยากตอบ FC บอกว่าอิจฉาตาร้อนกันหรือเปล่าหรือมีการแตกหักกันแล้ว หรือทำไมถึงไม่ enjoy กันเท่าไหร่ทำไมไม่ไปมาหาสู่กันเป็นพี่เป็นน้องกัน เป็นพี่เป็นน้องแท้ๆกันเนี่ยทำไมไม่ไปมาหาสู่สังคมเขาก็สงสัยนั่นแหละค่ะ แล้วก็ ป้าออ่างเองก็พยายามที่จะออกมาเพื่อที่จะมาเฉลย แต่การเฉลยของป้าเนี่ยในเมื่อมันคิดอยู่ในใจประมาณอิสานั่นแหละคือไอ้หมอแม่เนี่ยเรากันป้าที่สามป้าที่สี่นี่แล้วกันนะคะป้าหน่อยนี่แล้วกันนะคะป้าหน่อยก็มองว่าการที่ออกมาปฏิเสธว่าไม่อิจฉาแต่เนื้อหาในคลิปนั้นอิจฉาเต็มๆนั่นแหละค่ะคอยดูนะเดี๋ยวที่พี่น้องประชาชนเห็นออกมาดีๆหวานแหววมันก็ไม่ได้หวานแหววเหมือนที่หน้าจอนะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเดี๋ยวจะแฉนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็พูดคำว่าแต่ก่อนไม่มีอะไรพอเข้าไปหาที่สีกอแล้วก็มีข้าวมีของมีนู่นมีนี่ขึ้นมาอะไรอย่างไรเฮ้อย่าให้แฉนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็บอกว่ารอคลิปเด็ดนี่คือสิ่งที่แสดงออกมาให้ชาวโลกได้เห็นถ้าคนที่ติดตามจริงๆว่า FC สงสัยอิจฉาไหมไม่อิจฉาไหมเนี่ย 100% ตัวแม่อิจฉานั่นแหละนี่คือสิ่งที่หม่อมแม่ออกมาเพื่อที่จะขยายแต่เราก็รอนะคะพี่น้องค่ะเขาบอกว่าเขาจะแฉเขาบอกว่าเขารอคลิปเด็ดๆรอสักพักรอสักครู่มีแน่นอนมีเยอะแยะมากเลย <laughs> อย่าให้พูดนั่นแหละค่ะพี่น้องนั่นคือสิ่งที่เรารอจากป้าออ่างว่าป้าออ่างจะออกมาแฉอะไรอย่างไรแต่ถ้าเราฟังแล้วนี่ก็คืออิสาตาล่อนคักๆนั่นแหละเพราะว่าอะไรอิสาสอสอไงอิสาลุงป้าสอสอไงก็คือพี่น้องกันเองนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะพี่เขยพี่สะใภ้ก็ว่าไปไอ้พี่สะใภ้อะไรก็ว่าไปนะคะเพราะว่าหนึ่งละได้ข้าวได้ของก็เห็นเห็นนั่นนะคะแล้วตอนนี้ก็มี FC ให้ข้าวให้ของเยอะแยะมากมายโดยที่ป้าออ่างเองเข้าไปคลุกคลีก่อนหน้านั้นทางสี่กอแต่ก็ไม่ได้ผลไม่ได้รับอะไร FC ไม่ให้ข้าวของอะไรทำนองนั้นแหละแถมโดนเอนตี้อีกต่างหากก็เป็นเพราะว่าปากตัวเองนั่นแหละปากตัวเองไปพยายามที่จะพูดแต่การพูดอ่ะไม่ฉลาดพอในการพูดมันก็เลยทำให้ feedback กลับมาหาตัวเองว่ากับการพูดนั้นน่ะมันเป็นการพูดอาจจะทำให้ฝ่าย จำเลย น้องตัวเองนั่นแหละพูดง่ายๆเกิดปัญหาเกิดประเด็นมันก็มีคนจับผิดจับจุดได้เหมือนกันมันก็เลยทำให้บอกว่าประชาชนอาจจะไม่ให้ใจหรือเปล่าอันนี้ก็ป้าน่ะนะคะพี่น้องขาป้าอีกแล้วนะคะก็รอดูค่ะในส่วนของที่บอกว่ารอนะคลิปเด็ดจะออกมาแน่นอนจะเล่าสู่ฟังอะไรอย่างไรในความแตกหักในความที่หักล้างหักขัดแย้งกันหรือในความที่บอกว่าไอเห็นหน้าจอหวานแหววหน้าจอได้ข้าวได้ของดูนี้นั่นอะไรยังไงฉันเป็นคนที่รู้ความลับแล้วฉันจะออกมาแฉนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะความหมายเป็นแบบนั้นนะเราก็รอฟังดูว่ากับการที่ป้าอีกแล้วเนี่ยจะมีอะไรเด็ดๆให้เราฟังโอเคค่ะพี่น้องค่ะคือหยิบยกมาแล้วก็รอดูสถานการณ์เพราะวันทุกสิ่งทุกอย่างทุกฝ่าย มันเป็นสิ่งที่น่าสนใจน่าติดตามทั้งนั้นนะ ไม่ต้องมาคอมเมนต์หม่อมแม่ว่ามึงไปยุแยงแต่งกับแข้งรั่วไปแซะอีกแล้ว หม่อมแม่พูดในเรื่องจริงที่เป็นมา แล้วก็เอาคำพูดของป้าออ่างมาเล่าสู่ฟังนะจ๊ะ บางคนอาจจะพลาดนะจ๊ะ นะจ๊ะ ไม่ต้องคอมเมนต์หม่อมแม่บอกว่าไปยุแยงแต่แข้งรั่วไปแซะเขาอีกแล้ว อีห่าบึงเอ้ย อย่าเอานะจ๊ะ นะจ๊ะ หม่อมแม่ไม่รับนะตรงนี้ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกเสียงทุกสายทุกกำลังใจ สวัสดีค่ะ